จากพี่โนดไหม
แหมเจอผู้หญิงเจอผู้ชายหน่อยไม่ได้เลยนะ
โอ้ยมึงต้องมาชี้กูเลยควาย
อือ เนี่ย เจอหนุ่มๆหน่อยเอาเอา
ควาย
เอารู้จักเขาหรือเปล่าเนี่ยสองคนเนี้ย
รู้ รู้นี่ไงนี่บอกรู้
เฮ้ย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 สามช่า Channel จุ๊บจุ๊บ
ดีแล้วก็ใจดีได้ดี
อืม
พระสงฆ์นั่นย้ำกับเจ๊มาหลายคำพูดเลยอะ
ว่าไงคะ
บอกเธอเป็นพยาบาลพี่โนดเป็นตำรวจนะพูดพูดตั้งแต่พี่ศักดิ์นินคนโตอะ
อ๋อ
ถึงใส่ลุงคนเล็ก
แล้วพี่โนดมาไหมคะวันนี้
ก็เขาทำอะไรกับประชาชนกำลังคิดกันเนี่ย
อ๋อป้า
เขา
อืม
ไม่เป็น
ไม่ทิ้งเขาบอกไม่ทิ้งน้องฉันละ
ป้าเป็นพยาบาลใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ เขาบอกอีกคนเก่าคนแก่พระสงฆ์เขาพูดอย่างนี้แล้วเขาทำไม้ทำมือขนลุกเลย
คุณเต้ก็เป็นคนดีไหมคะเนี่ย
เออเออ
เป็นคนดีใช่ไหมคะ
จ้ะ
อ๋อเอาเดี๋ยวเอาข้าวมาให้นะคะข้าวผัดนะ
จ้ะ จ้ะ
หิวไหมคะป้า
ก็ไม่หิวอะไรมากมายนะ
อืม
เขาไม่ทำให้พวกเธอเดือดร้อนนะ
ไม่เดือดร้อนค่ะไม่เดือดร้อนค่ะเดี๋ยวเอาข้าวมาให้
ขอให้ได้ดิบได้ดีให้พระอวยพรอย่างเต็มที่ถูกหวยวันที่หนึ่งทุกคนนะ
อืมขอบคุณค่ะ
คนนี้เป็นนักร้องเพลงเขาจะดังไหมคะ
ดังที่หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส
ร้อย เอ้ย
นี่แหละ
อันนี้เป็นยายาอมเอามาเอามาฝากให้
คนที่พูดกับเพเจ๊ดีๆนะพระสงฆ์จะให้สอนพูดอย่างนี้
อ๋อ
คนที่ไร้กันพระสงฆ์เอามือสับให้ดูเลยอะ
โอ้ใส่อืมอ่ะ
อุ้ย
ขนลุกเลย
เอาเอาเอา
เอามือสับนะ
เอาไม่กิน
ไม่เอาแล้วเอาเก็บไว้เถอะเก็บไว้ไม่เอาไม่เอาเออ
เก็บไว้หนูกินหมด
อ๋อค่ะ
อืม
เจ๊นี่ของกินเยอะ
อ๋ออ่ะ
พี่โนดที่เป็นพี่ชายเป็นตำรวจ
อ่
อ๋อ
ชีวิตจริงยังรู้เรื่องกันดี
า
อืมใช่
นะ
วันที่สอง
เธอยังพูดใช่ใช่ใช่กันอย่างนี้ พระย่อมรู้ในจิตใจของเธอดี
เออเดือนหน้า
ค่ะ
อีกคนที่ไม่ใช่ไงรู้เลยเนี่ย
ได้ได้ได้ก็เป็นมื้อเย็นนะ
นกเอาเนาะ
นั่นน่ะมาพูดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นน่ะ
อื
พระสงฆ์เอามือสับเลยอะ
ม
สับ
เลยใช่ไหมคะ
เนี่ยเธอมาดีแล้วเดินยืนคู่กับเจ๊ใน
อือหือ
ในรถเนี่ย
เนาะอ๋อ
เดี๋ยวใครก็จะมาขับรถให้พี่กลับไป
ป้ามากับใครคะ
เนี่ยยังลืมแล้วเนี่ยมันไปนั่งตรงไหนก็ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกก่อน
อืม
อีกคนนี้ไม่ใช่เลยนะ
อ๋อไม่ใช่เหรอคะ
นั่นนี่เดินไปเดินมาเนี่ย
เป็นใครคะนั้น
ตีชาวบ้าน
อ๋อ
พระสงฆ์พูดอย่างนี้เลย
อ๋อเหรอคะ
นิ่งเงียบไม่ต้องมาไหนมาไม่ต้อง
แต่คนนี้คนนี้ไม่ใช่พี่น้อง ไม่ใช่พี่น้องป้ารัตนาเหรอ
ไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลย
แล้วพี่ลุงอ่ะ
นี่ใส่ยิ่งเป็นน้องคนเล็กเจ๊
โอ้
อืม
คนนี้ไม่ใช่อ๋อไม่ได้ไม่ใช่พี่
เจ๊ให้กางเขนเธอดีนะ
ให้กันเก็บ
ให้ถูกหวยวันที่หนึ่ง
อ่า
เพราะว่าพระดลใจให้เธอมาฟังเจ๊อย่างงดงามเลย
โอ้ยใช่ค่ะ
เพราะว่า พระพูดถึงความที่เป็นจริงไง
อืมใช่ค่ะพระย่อมรู้ดีใช่ไหมคะเจ๊
พระสงฆ์สอน เออ พระสงฆ์สอนมาเลยบอกเธอจำมโนดได้นะเออกระซิบ
กระซิบบอก
สอนดีเลย
บอก
ไม่ต้องชี้มาพูด
เขากระซิบ
พูดถึงพี่มโนด
อืม
พี่ศักนินรัตดาวัฒนาในมโนดเธอรู้จักดีใช่ไหม
ไม่สนใจคนดูแลเลยใช่ไหม
รู้จักดีค่ะ
พี่โนดพี่นาย
คนอื่นไม่ใช่เลยเออ
เจอเจอหนุ่มๆไม่
พี่โนดพี่นาย
พี่นายเห็นไหม
อ๋อก็พี่นายอ่ะ
เห็นไหมเธอจำได้หมด
อืม
จำได้
เลย
ใช่
ส่วนคนอื่นนะพระสงฆ์เอามือสับเลยน่ะ มันแอบพูด
พี่สายลุงก็น่ารัก
ไม่ต้องมาพูดมาสอนเลย พระสงฆ์เอามือสับคนนี้ประจำเลย
หนูแม่ผัดเอาถ้วยหรือคนเอาข้าวผัดอะไร
เขาบอกมันไม่ใช่คนในบ้านเธอนะ
ข้าวผัด ข้าวผัดแล้วก็
เธอฟังฉันนี่
กะเพราอย่างละสองลูก
ลืมเราซะแล้ว
อืม
ฉันพูดดีกับเธอทุกคนเลยนะ
ลืมเราซะแล้ว
อ่า
มันพูดเงียบๆนะ
เป็นหนุ่มไม่ได้เลย
ไม่งั้นมันมันเจอเจอหน่อยจริง
อ๋อคนนี้คนนี้ไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่เลย
อยากอยากให้ด่าไหม
คนบ้านใต้เขา
หนุ่มไม่ใช่
เดี๋ยวยังเดี๋ยวยังอยากจะให้ด่าไหม
พูดกันนั้นเลย
บ้านใต้
อยากให้ด่าไหม
ได้เหรอ
รู้จักพี่โนดไหม
แหมเจอผู้หญิงเจอผู้ชายหน่อยไม่ได้เลยนะ
โอ้ยมึงต้องมาชี้กูเลยควาย
อือ เนี่ย เจอหนุ่มๆหน่อยเอาเอาแล้วเอาแล้ว
อ้าวคุยกับเขานี่ที่เป็นเขาเป็นเพื่อนพี่โนดนะ
เออ มี มีมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยเจอหนุ่มไม่ได้เลยเป็นอย่างเงี้ย
เราไปไหนเนี่ย
อ้าวเขามานานๆทีเขามันยืนคุยเนี่ย
อ้าวแล้วทำไม
มึงจะมาบัญชาการทำไมล่ะไอ้ควาย
เอารู้จักเขาหรือเปล่าเนี่ยสองคนเนี้ย
รู้ รู้นี่ไงมึงบอกรู้
อ๋อรู้เหรอ
มึงต้องมาบัญชาการนี้นะ
อื
กูไม่พูดกับมึงอืมอืม
มอ้าวเจอหนุ่มไม่ได้เลยกลับพูดกลับเป็นคนละคนเลยเวลาเจอหนุ่ม
เนี่ยทั้งหมดนี่เป็นคนเป็นคนดีนะป้านะเนี่ยพวกนี้เป็นคนดีเนาะ
พูดกับสิ่งที่
เห็นไหม
ที่บินดีใช่ค่ะ
ดีให้นะ พูดกับสิ่งที่ดีให้นะ
โดนด่าอีกไหมโดนด่าแน่
ใช่ใช่
เรามีนะ
เป็นไร
ใช่อ๋อเนาะ
ยังถ่ายรูปอยู่เหรอ
ถ่ายรูปอยู่ค่ะก็เป็นแฟนคลับป้าเขาต้องถ่ายป้าเยอะๆนานๆ
ค่ะถ่ายป้านี่แหละ
เออดี
จะได้เจอป้าไงคะนี่ดีใจมากเลยนะคะ
พูดเลย
เนี่ย
เนี่ย พระสงฆ์รับรู้นะ
ใช่ไหมคะ
พระสงฆ์เขาบอกคนแถวเนี้ยไปเล่าให้กับให้พระสงฆ์ฟังคนดีมาหารัตนานะ
อ๋อ
ส่วนนี้คนชั่วมันอยู่ในบ้านเอามือสับเลย
ขับเลยเหรอ
อืม
ใครอะใครอะใครอะ
พูดเขาพูดถึงพี่โนดนะ
ใครอะใครอะใครอะใคร
มึงต้องถามกูเลยควาย
เอาเหรอ
อุ้ย
ถามก็ไม่ได้เนาะ
นี่มึงมายืนทำไมแล้วเนี่ย
อ้าวเราลงมาคันเดียวกัน
โอ้ย
เรามาคันเดียวกันเนี่ยโอ้โหตายแล้วลืมยาย่าซะแล้วดูดิพอเจอหนุ่มหน่อยลืมเลย ดูดูดู
เนาะเนาะป้านะ
ดูดูดู
นี่ชาวบ้านเหรอป้า
นี่จะกลับกันกี่โมงอะ
เอามาแล้วเว้ยเอ้ยมาแล้ววะ
เนี่ยก็รอป้าเนี่ยเป็นแฟนคลับป้ามาแล้วนี่ดีใจมาก
ป้าเรียกมาแล้วนะ
เดี๋ยวก็โดนด่าอีกก็จะเดียวขาจะติดแล้ว
นี่เดี๋ยวรอค่าป้าเนี่ยเขาไปเอาค่าให้ป้าอยู่
เหรอ
จำ
เฮ้ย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  3Cha Channel จุ๊บจุ๊บ.